ขออนุญาตแกะออกมาก่อนเลยแล้วกันนะครับ แกะออกมาเรียบร้อยแล้วครับนี่ฮะ ชุดสมนาคุณยกลังมีสามเหรียญนะครับ ดูนะครับทุกท่านสวยไหมอ่าซูมให้ดูเลยนะครับ เหรียญหน้าใหญ่นะครับ เหรียญกลมนะครับ เหรียญกลมไม่มีห่วงนะครับ หน้าเหมือนหน้าใหญ่มากเหรียญมีชีวิตเลยนะครับ ด้านหลังนะครับ ด้านหลังเป็นยันพญาไก่ฟ้านะครับ ค้าขายร่ำรวยนะครับ เมตตามหาเสน่ห์นะครับ ยันแป๊บหนึ่งนะครับ นี่ครับ หลังยันพญาไก่ฟ้าครับ อืม ขยันทำมาหากินค้าขายร่ำรวยนะครับ เมตตามหาเสน่ห์สวยมากนะครับ นี่คือ เนื้อ อะไรเนื้อทองทิพย์ลมซาตินนะครับ ชุดสมนาคุณยกลังนะครับ เดี๋ยวไปดูอีกเหรียญหนึ่งครับ เหรียญนี้น่าจะเป็นอัลปาก้ายาแดงนะครับ นี่เนื้ออัลปาก้าลงยาแดงนะครับ หลังก็สวยนะครับแม่จุดโฟกัสโอเค สวยมากนะครับ อีกหนึ่งเหรียญเป็นทองแดงลงยาแดงนะครับ เป็นเนื้อทองแดงนะครับทองแดงลงยาแดงลมซาตินนะครับ ทองแดงซาตินนะครับ อือหือ สวยจริงนะครับ มาดูเหรียญแจกทานบ้างครับ ดูเหรียญแจกทานครับโอ้โห นี่เหรียญแจกทานเหรอเนี่ยนะครับ เนื้อทองแดงลมซาตินนะครับ แล้วลงยานะครับ ลงยาจีวรด้วยนะครับด้านหลังครับ อืมตอกแจกนะครับ สวยจริงนะครับนะผมจะซูมให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยวซูมให้ดูอีกครั้งหนึ่ง สวยไม่สวยนะครับ เด็ดจริงๆครับเหรียญคมมากครับคมเด้งมากนะครับ นี่เป็นเหรียญแจกทานนะครับสวยมาก แล้วในรายการนี้สวยกว่านี้อีกนะครับ ดูใบรายการหลักๆเลยครับดูเนื้อหลักๆดีกว่านะครับ เนื้อหลักๆนี่ฮะ เนื้อเงินนะครับ มีเนื้อเงินลงยาแดงนะครับคุยพื้นลงยาแดงเนื้อเงินลงยาฟ้า นะครับลงยาเขียวนะครับแดงมรกตเขียวมรกตลงยาฟ้าแล้วก็ลงยาน้ำเงิน นะครับลงยาน้ำเงินมรกต แต่นะฮะพิเศษนะครับ ในสี่เหรียญนี้ อาจจะมีนะครับ เนื้อเงินหน้ากากทองคำนะครับลงยานะครับ ลงยาหลังไก่ด้วยนะครับพญาไก่ฟ้าเป็น masterpiece ด้วยนะครับก็ลุ้นเอานะครับส่วนในลังนั้นไม่ต้องห่วงครับ เด็ดแน่นอนครับไม่ต้องห่วงรายการนี้นะครับหนึ่งร้อยเหรียญนะครับซีลเดิมๆแบบนี้พร้อมเนื้อเงินสี่เหรียญแบบนี้นะครับท่านใดสนใจเช่าหานะครับ กดไลค์กดติดตามช่องเราไว้ได้เลยนะครับหรือ add ไลน์ไว้เลยฮะ แอด pradee มี at ด้านหน้านะครับ แล้วเราจะไลฟ์สดนะครับแบ่งปันบูชากันนะครับคืนนี้ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับสวัสดีครับ